สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับผม อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระนะครับ อยู่ทางเข้าวัดป่านะครับผมทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตนะครับผมปักหมุดที่วัดป่าพุทธนิมิตเลยนะครับผมเข้ามาร้อยเมตรอยู่ขวามือนะครับ จะมี โดมนะครับผมหลังคาสีดำๆนะครับ วันนี้มีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมประจำวันที่สิบหกธันวานะครับสองห้าหกสี่นะครับผมหลังหวยออกนะครับ <laughs> ใครโชคดีบ้างนะครับผม วันนี้มีเข้ามาสามตัวนะครับผม mix เข้ามาสามตัวนะครับผมแล้วก็มี อี คิว สองตัวนะครับมี cross สองทางหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มแรกนะครับผมเริ่มแรกเป็น mix นะครับผม mix เล็กนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆหาไว้ใช้ เปิดเพลงนะครับผมไปเปิดเพลงเทศกาลปีใหม่นะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับผม ของ Behringer นะครับผมเป็นของแท้ครับ Behringer นะครับผมเป็นของเยอรมันนะครับ แบรนด์เยอรมันนะครับผมผลิต China นะครับแบรนด์เยอรมันผลิต China นะครับเป็น mix เล็กนะครับผมเป็น mix เล็ก สี่ช่อง mono นะครับผมสี่ช่องไมค์นะครับ สี่ช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมแล้วก็มีสองสเตอร์นะครับมีอีกสองสเตอร์นะครับผม Behringer นะครับหนึ่งสองศูนย์สี่นะครับผม เป็น mix เล็กกระทัดรัดนะครับผมเป็น mix เล็กกระทัดรัดนะครับ เสียงดีนะครับผมเสียงดีนะครับ ใช้งานได้ดีไม่มีข้อแคกนะครับผมราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม สินค้าทุกชิ้นทุกรายการรวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม เก็บปลายทางบวกเพิ่มชิ้นละร้อยนะครับผมลูกตัว mix นะครับชิ้นละร้อยนะครับ ตัวใหญ่ก็ชิ้นละสองร้อยนะครับผม เก็บปลายทางนะครับลูกลูกค้าใหม่มัดจำสองร้อยนะครับผม สำหรับยอดเก็บปลายทางนะครับถ้าสั่งแบบเก็บปลายทางนะครับผม ก็มีมัดจำนิดหน่อยนะครับผม สำหรับลูกค้าประจำไม่ต้องมัดจำนะครับผมส่งได้เลยนะครับ ถ้าสั่งแบบเก็บปลายทางนะครับผมลูกค้าเงินสดโอนเต็มจำนวนก็ รอรับสินค้าได้เลยนะครับผมแจ้งชื่อที่อยู่ไว้นะครับผม สำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะครับเงินสดนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเป็น Behringer ก่อนนะครับผม สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ต่อไปช่องที่สองนะครับผม ต่อไปช่องที่สามนะครับผม ต่อไปช่องที่สี่นะครับ มีสีโมโนนะครับผมต่อไปจะเป็นสเตอร์นะครับ ต่อไปจะเป็นสเตอร์ห้าหกนะครับผมห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ขา L จะใช้เป็นโมโนได้นะครับผม ต่อไปเจ็ดแปดนะครับผม ใช้งานได้หนึ่ง aux นะครับผมมีช่องต่อเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผม มีหนึ่งกรุ๊ปนะครับผมมีหนึ่งกรุ๊ปนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมรุ่นนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมไว้เปิดเพลงหรือว่าหาเอฟเฟกต์นอกมาพ่วงใส่ได้นะครับราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม สองพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับผม เก็บปลายทางบวกหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับ Behringer นะครับผม ตัวแรกนะครับผมตัวแรก Behringer นะครับ ต่อไปตัวที่สองเป็น Yamaha นะครับผม เอ็ม จี สิบหกทับสี่นะครับ เอ็ม จี สิบหกทับสี่นะครับผม เดี๋ยวไล่ไปทีละชิ้นนะครับผมลอง test ทีละชิ้นทีละรายการนะครับ เดี๋ยวต่อสายแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัว Behringer นะครับผม Behringer นะครับ ไม่มีสนิมนะครับผมไม่มีสนิมนะครับ เป็น mix เล็กนะครับผมเป็น mix เล็กนะครับ ด้านบนนะครับผม เสียบไฟสองร้อยสิบได้เลยนะครับ ใช้ปลั๊กคอมเสียบไฟสองร้อยยี่สิบได้เลยนะครับผมสำหรับตัว Behringer นะครับ Yamaha ตัวนี้มีอยู่สิบ สิบช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมแปด mono นะครับสี่สเตอร์นะครับผมสอง aux นะครับผมสอง aux หนึ่งกรุ๊ปสเตอร์นะครับผม เอ็ม จี สิบหกทับสี่นะครับเป็นของแท้นะครับผมหม้อแปลงเดิมนะครับ ของแท้หม้อแปลงเดิมนะครับผม เป็นของแท้ Made in Indonesia นะครับ ผลิตอินโดนะครับผมผลิตอินโดนะครับ ได้นะครับอาจจะมีรอยเยอะหน่อยนะครับตัวนี้อาจจะมีรอยเยอะหน่อยนะครับผม ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับผมราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ in out จะอยู่ด้านบนนะครับผม in out จะอยู่ด้านบนนะครับ Made in Indonesia นะครับผม Made in Indonesia นะครับ จมูกกระเด็นเฉย Made in Indonesia นะครับผมผลิตอินโดนะครับ มีสิบช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมแปดช่องโมโนนะครับ เป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเก็บปลายทางบวกสองร้อยบาทนะครับผมหม้อแปลงเดิมนะครับ หม้อแปลงเดิมนะครับผมภายนอกอาจจะมี ตำหนิเยอะหน่อยนะครับมีลายมีถลอกเยอะหน่อยนะครับผมแต่ว่าภายในสวยๆนะครับ เดิมๆไม่มีซ่อมนะครับผม วอลลุ่ม ใช้งานได้นะครับผมสไลด์ยังยังเหนืดยังแน่นอยู่นะครับผม ใช้งานได้นานนะครับเดี๋ยวจะเทสเสียงให้นะครับ ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับผมราคา ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เป็นมิกไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผมไว้ร้องคาราโอเกะได้นะครับเป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้ราคาไม่แพงนะครับผม ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมต้องหาเอฟเฟกต์นอกพ่วงใส่นะครับ หาเอฟเฟกต์ดีๆมาพ่วงใส่เอานะครับผมสำหรับตัว เอ็ม จี สิบหกทับสี่นะครับผม เสียงดีนะครับผม สไลด์อาจจะมีบ้างนะครับผมเป็นบางครั้งนะครับ ของไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผม ของไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็หายนะครับผม ต่อไปเก้าสิบ สิบสองนะครับผม ต่อไป สิบสาม สิบสี่นะครับผม ต่อไปสิบห้า สิบหกนะครับต่อไปสิบห้า สิบหกนะครับผม ต่อไปสิบห้า สิบหก เสียงดีนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆหาของแท้นะครับหาของแท้ราคาไม่แพงนะครับผม ราคา จับต้องได้นะครับผมเสียงคุณภาพยามาฮ่านะครับ ดีกว่าซื้อของก๊อปนะครับผมดีกว่าซื้อของก๊อปนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู โดยรอบนะครับผมเดี๋ยวให้ดูโดยรอบนะครับ ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับผมเก็บปลายทางบวกสองร้อยบาทนะครับ ลูกค้าใหม่มัดจำสองร้อยนะครับผมสั่งเก็บปลายทางนะครับ ลูกค้าประจำ โทรมาทิ้งที่อยู่ไว้เลยเดี๋ยวนะครับผม ส่วนลูกค้าเงินสดก็โอนเต็มจำนวนนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมสำหรับลูกค้าเงินสดนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านขวานะครับ ปีกมิเนียมสามารถ ถอดแล้วก็เปลี่ยนใส่ กับลายได้นะครับผมเผื่อเข้า rack นะครับเผื่อเข้า rack ตัวปีกมิเนียมสีขาวนะครับ สามารถเป็นหูยึด rack ได้นะครับ ด้านใต้จะมีถลอกนะครับมีถลอกนะครับ ของไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมของไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เราไปก็ มันใช้งานบ่อยๆนะครับผม สไลด์สไลด์ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับผมไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เราใช้งานประจำเดี๋ยวก็หายนะครับผมเดี๋ยวก็หายนะครับ เป็นสไลด์แท้อยู่นะครับผมยังเป็นสไลด์แท้อยู่นะครับ ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับผมราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ตัวต่อไปเป็นของ โรยัลนะครับผมตัวนี้เหมาะกับเครื่องไฟนะครับผมเครื่องไฟสัญญาณแรงมากนะครับ เล็งนิดเดียวนะครับผม ตัวโรยัลราคา สองพันแปดร้อย นะครับผมราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมขอต่อสายแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้ช่องลายจะเป็น อาร์ ซี เอ นะครับผม ช่องลายจะเป็น อาร์ ซี เอ นะครับ ช่องไมค์จะเป็นแจ็คโฟนนะครับผม สามารถกด low กด high ได้นะครับเพิ่มสัญญาณความแรงนะครับผม มี อี คิว ในตัวนะครับมี อี คิว ในตัวนะครับผม ใช้งานในสองออกนะครับผมมี ช่องมอนแยกหนึ่ง สองนะครับ มี อี คิว สองชั้นนะครับผมมี อี คิว สองชั้นนะครับ สไลด์ยังเหลือยังเหนืดยังแน่นอยู่นะครับผมสไลด์ยังเหนืดยังแน่นอยู่ครับ ใช้งานได้อีกนานนะครับ ตัวนี้แรงนะครับผมเร่งสัญญาณนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเปิดเครื่องแป๊บนึงนะครับ ไฟ หน้าจอขึ้นปกตินะครับผมแต่ว่าเข็มจะกระดิกด้านเดียวนะครับ อีกด้านหนึ่งช็อตไปแล้วนะครับผมอีกด้านหนึ่งช็อตไปแล้วนะครับ ตัวเข็มใช้ได้ใช้ได้ด้านเดียวนะครับผมแต่ว่าไฟติดปกตินะครับผม ไฟตัว อี คิว ก็ติดปกตินะครับ ตัวนี้สภาพโดยรวมก็ใหม่อยู่นะครับใหม่อยู่นะครับ เป็นโรยัลนะครับผมโรยัลเป็นรุ่น พี อาร์ เอ็ม ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับผมศูนย์แปดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผม ตัวนี้แรงนะครับตัวนี้แรงนะครับผม เร่งสไลด์นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเพลงหมดนะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผมสำหรับตัวโรยัลนะครับผม พี อาร์ เอ็ม ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้แรงนะครับผมเร่งสไลด์นิดเดียวนะครับเร่งสไลด์นิดเดียวนะครับผมแรงมาก สามารถคัด อี คิว ได้นะครับผม อี คิว ใช้งานได้ปกตินะครับผมราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับผม สองพันแปดร้อย นะครับผม สำหรับตัวโรยัลนะครับสำหรับตัวโรยัลนะครับผม เดี๋ยวให้ดูสภาพ โดยรวมนะครับให้ดูสภาพโดยรวมนะครับผม โรยัลจะเป็นแบรนด์ของประดิษฐ์นะครับผมประดิษฐ์เจริญสาวนะครับข้างๆจะเป็นไม้นะครับผม ข้างๆจะเป็นไม้สักนะครับ ข้างจะเป็นไม้สักนะครับสมบูรณ์นะครับผมสมบูรณ์นะครับ ไม้ยังไม่ผุนะครับผม ด้านบนนะครับ ด้านใต้นะครับผม ไม่มีสนิมนะครับผมไม่มีสนิมนะครับ สำหรับเครื่องไฟนะครับผมเหมาะมากนะครับสัญญาณแรงๆนะครับผม ต่อไปเป็น อี คิว นะครับผม อี คิว ของ Dot นะครับผม Dot Made in ยู เอส เอ นะครับ เป็นสไลด์สั้นนะครับผมเป็นสไลด์สั้นสองชั้นนะครับผมสามสิบเอ็ด band นะครับ เป็นรุ่น เอส อาร์ สองสามหนึ่ง นะครับผมสองสามหนึ่งนะครับสามสิบเอ็ด band นะครับผมสไลด์สั้นสองชั้นนะครับ ราคาตัวนี้ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผม สองพันสี่ร้อย บาทนะครับเก็บปลายทางบวกหนึ่งร้อย บาทนะครับผม ด้านหลังนะครับ ดอทจะเป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับผมเป็นแบรนด์อเมริกานะครับ ขาเข้าก็จะมี เอ็กซ์ อาร์ และก็แจ็คโฟนนะครับผม ใช้ได้สองแบบนะครับ ส่วนปลั๊กไฟก็เป็นใช้ปลั๊กคอมนะครับผมใช้ปลั๊กคอมเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมเสียบปลั๊กบ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น cross นะครับผม cross สองทางนะครับผมของ Pro Eurotech นะครับ ดี สอง สอง สาม เอ็กซ์ เอส นะครับผมเป็นรุ่นหน้าขาวนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมเป็น cross สองทางนะครับ สำหรับพี่เพื่อนหา cross สองทางนะครับผม ด้านหลังนะครับ เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมเก็บปลายทางบวกหนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวต่อไปเป็น อี คิว ของ เอ็น ที เอส นะครับผม เอ็น ที เอส เป็นสไลด์ยาวสองชั้นนะครับผมสไลด์ยาวสองชั้นสามสิบเอ็ด band นะครับ หนึ่งสองสามหนึ่ง เอส แอล นะครับผม หนึ่งสองสามหนึ่ง เอส แอล นะครับ สไลด์ยาวสองชั้นนะครับผม ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ ไฟบ้านเราได้เลยนะครับเสียบปลั๊กคอมนะครับ สัญญาณเข้าจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ และก็ jack phone นะครับ ขาออกก็จะมี jack phone และ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม ราคาตัวนี้ สองพันสองร้อย บาทนะครับผม สองพันสองร้อย บาทนะครับ ตัว อี คิว นะครับผม สองพันสองร้อย บาทนะครับ ของ เอ็น ที เอส นะครับผมของ เอ็น ที เอส นะครับ ชิ้นสุดท้ายวันนี้จะเป็น rack นะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนหา rack นะครับ เป็น rack พลาสติกนะครับผม ตัวนี้สูงสิบแปดนิ้วนะครับผมสูงสิบแปดนิ้วมีฝาหน้าหลังนะครับ เป็นของ เอ็น ที เอส นะครับผมเป็นของ เอ็น ที เอส นะครับ เอ็น ที เอส นะครับผม มีฝาปิดหน้าหลังนะครับ มีฝาปิดหน้าหลังนะครับผม ตัวนี้ลึกสิบหกนิ้วนะครับผมลึกสิบหกนิ้วสูง สิบแปดนะครับผมลึกสิบหกสูงสิบแปดนะครับผมลึกสิบหกสูงสิบแปดนะครับ ความสูงสิบแปดนิ้วนะครับผมความลึกสิบหกนิ้วนะครับ วัดเฉพาะตัวแหลกนะครับผมไม่รวมฝานะครับวัดไม่รวมฝานะครับผมสิบหกนิ้วนะครับลึกนะครับผม ราคาตัวนี้ สองพันสามร้อย บาทนะครับผม สองพันสามร้อย บาทนะครับผม สองพันสามร้อย รวมส่งนะครับผมน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบานะครับผม ตัวนี้น่าค่าส่งอาจจะแพงนะครับเพราะชิ้นใหญ่นะครับชิ้นใหญ่นะครับผม ราคา สองพันสามร้อย นะครับผมเก็บปลายทางบวกสองร้อยบาทนะครับผม ราคาเงินสด สองพันสามร้อย นะครับผมเก็บปลายทาง สองพันห้าร้อย นะครับ ลูกค้าใหม่มัดจำสองร้อยบาทนะครับผมลูกค้าประจำลูกค้าเก่าส่งได้เลยนะครับผม ถ้าสั่งแบบเก็บปลายทางนะครับ ส่วนลูกค้าเงินสดก็ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ร้านเครื่องเสียงสุทินซาวอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตรนะครับผมตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระนะครับผม พี่ๆเพื่อนมาก็ปักหมุดที่ วัดป่าเลยนะครับผมปักหมุดที่วัดป่านะครับแล้วก็วิ่งมา เข้าซุ้มประตูวัดมานะครับผมซอยซอยวัดป่านะครับเข้ามาอยู่ร้อยเมตรอยู่ขวามือนะครับผม เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง หนึ่ง นะครับผมโทรติดต่อได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วก็ กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเวลาอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ